โอเคครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็กราบสวัสดีสวีดัสสวัสดี สวีดัสสวัสดีดุบเดสวัสดีนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาชมการแข่งขัน ในวันที่1คู่ที่3นะครับผม แต่ก่อนอื่นคือ วันนี้ ผมมี ผู้ที่มาช่วยผม ในการพากย์นะครับผม ซึ่งเป็นสมาชิกคนในคลับผมเลยนั่นก็คือ พี่ปอนนะครับผม เขาเป็นคนหนึ่งสมาชิกในคลับ ที่ฝีมือ ไม่ค่อยเท่าผมแต่ก็ใช้ได้นะครับผม ถือว่าไม่เก่งมาก ไม่ดีมากครับผม และ เดี๋ยวผม ให้เขาเนี่ยมาพากย์แทนผมนะครับผม เพราะว่า ผมอาจจะไม่ว่างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะกับผม PM ปอนนะรับหน้าที่ในการพากย์ในครั้งนี้นะฮะโอเคผม3 2 1 super start ไปนะฮะ โอเคครับผมเริ่มเกมมารู้สึกว่า PM ปอนจะนำไปนิดนึงนะแต่ว่า ทางน้องบูมนะก็ได้นำกลับคืนมาได้นะโดยการเข้าโค้งที่คมกว่านะฮะ PM ปอนก็ผมปาดหน้าไปนะเมื่อกี้นี้ มาดูกันดีกว่าครับผม overdrift เก็บไอ้แท้งไปแล้วก็ WCW Flying and Landing ไปนะแล้วก็ Quick Turn นะฮะแล้วก็ Overdrift CWW ไปนะฮะทั้งคู่เลยนะ ครับ สเต็ปก็ลายมันก็คล้ายๆกันนะด่านนี้นะด่านนี้มันเป็นด่านที่ไม่ยากมากนะครับผมนะ ก็ลายอาจจะคล้ายๆกันนะแบบ Overdrift แล้วก็ CWW ไปนะฮะ มาดูน้องบูมนะฮะ โอเครู้สึกคนนี้จะ top form มากเลยนะดูดิครับการเข้าโค้งของเขานะฮะ แบบ สุดยอดมากนะฮะ ผ่านรอบแรกด้วยเวลา 54 วินะฮะส่วน PM ปอนผ่านรอบแรกด้วยเวลาประมาณ56 หรือเปล่าประมาณนี้นะฮะเดาเอานะ ครับผม เข้าทางลัดอย่างสวยงามนะฮะสำหรับน้องบูมนะ PM ปอนก็ตามมาเรื่อยๆนะฮะตามมาติดๆอยู่นะแต่ยังไม่ทิ้งห่างมากนะ ชนไปหนึ่งจังหวะครับผมนะ ชมไม่ได้คนนี้นะฮะเขินนะ ไปจูบโค้งซะงั้นนะฮะ น้องบูมครับนำริ้วเลยครับผมเล่นคนเดียวดีกว่าไหมอย่างนี้นะฮะ วิ่งอย่างนี้นะฮะดูดิครับ รู้สึกเมื่อกี้จะ ตั้งใจจะ overdrift นะ CWW แต่ว่ารู้สึกว่าจะพลาดนะเลย quick turn เอานะ แล้วก็นำไปเลยครับผม PM ปอนก็ตามมาครับยังตามไม่ติดมากนะแต่ว่า ก็น่าจะตามเข้าเส้นชัยทันอยู่นะฮะ น้องบูมครับเข้าไปที่1นาที47นะฮะส่วน PM ปอนเข้าด้วยเวลา1นาที48วินะฮะผมนะห่างกันวิเดียวนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมที่2ดีกว่านะไป เอาละครับ มาอยู่ในเกมที่2นะฮะ3 2 1ครับผม สตาร์ทไปครับ น้องบูมครับ slide drift ไปนะฮะ ในการออกตัวนะ เพราะว่าคันนี้ passive มันคือ ออกตัวแล้วก็ เหมือนจะ ไออะไรวะ ไอ พูดไม่ถูกป่ะ เหมือนไอในเหมือนไอ boost มันอะจะทำงานนะฮะเวลาออกตัวนะ โอ้โห น้องบูมครับตามเร็วครับ รู้สึกว่าเลี้ยง boost สำเร็จด้วยนะฮะ เตรียมปอนครับผม ก็ยังตามมาเรื่อยๆนะฮะ ยังแซงไม่ได้นะ วันนี้น้องบูมครับ top form มากครับตอนนี้นะฮะ เลี้ยง boost ครับ305 302ขึ้นโดนัทไปนะฮะสงสัยจะหิว ฮะ Landing CWW Quick Turn เก็บ N Tank แล้วก็ WCW ไปนะฮะ Quick Turn เก็บในโตไปอีกทีหนึ่งนะฮะ โอ้โห สุดยอดจริงนะน้องบูมนะฮะ รู้สึกว่าเล่นดีมากเลยนะฮะลายวิ่งแบบดีมากโอ้โหเกือบตกนะเมื่อกี้ครับผม นิดเดียวนะ ถ้าตกไปนี่ยุ่งเลยนะฮะเมื่อกี้นี้ น้องบูมผ่านรอบแรกด้วยเวลา 56 วินะฮะ เตรียมความผ่านรอบแรกในเวลา 59 วินะครับผมนะห่างกันประมาณ 3 วินะฮะ รู้สึกว่าจะพลาดนะ เก็บ ไอในโตไม่เต็มนะเลย quick turn เก็บเอานะนี่ครับ จังหวะนี้ก็ double boost ไปแล้วก็กดในตัวเพียวๆไปนะฮะ น้องบูมครับไปไหนแล้วครับผมนะ ถึงเส้นชัยแล้วหรือเปล่าครับผม ใน minimap นี่ไม่เห็น PM ปอนแล้วนะฮะ เหมือน PM ปอนจะ พลาดหลายจุดมากครับ น้องบูมนี่น่าจะยังไม่พลาดเลยนะฮะ มาเรามาจับตาดูน้องบูมดีกว่าผม slide drift อะไรว่า over drift แล้วก็ CWW แล้วก็ over drift อีกทีหนึ่ง45 องศาหรือเปล่าเขาเรียกเมื่อกี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ quick turn เก็บ N tank ไปนะฮะ แล้วก็ over drift รู้สึกว่าจะทำ CW นะ แต่ว่าทำไม่ติดในตัวเพียวๆนะฮะ โอเคครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหานะ เข้าด้วยเวลา1นาที40ไอ53 วินะฮะผมนะ ส่วนเทียมปอนะ ตามมาด้วย1นาที59 วินาทีนะครับผมนะ โอ้โหครับผม วันนี้น้องบูมครับ ชนะ2ตาติดมากแล้วนะฮะ <laughs> โอเค เราไปดูในเกมที่3กันดีกว่านะไป เอาละครับ เรามาอยู่ใน map ที่ 3 นะฮะ ในด่าน Penguin Island หรือว่า Island นะฮะ Super Start ครับผมทั้งคู่นะฮะ โอเคครับเตรียมปอนครับ เหมือนจะแซงหน้ามาได้นิดนึงครับ แต่ว่าโดนน้องบูมนำอีกแล้วนะฮะ3เกมติดแล้วนะฮะครับตามติดนะฮะ WCW ตามไปฮะ รู้สึก passive จะติดด้วยนะของรถนะ เลี้ยง boost ไปฮะ แล้วก็ quick turn CW ไป แล้วก็ quick turn boost แล้วก็ CW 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 ไปนะฮะ ขออภัยด้วยนะฮะ เลี้ยง boost ไปฮะช่วงไอถึงช่วงเลี้ยง boost นะฮะโอเค Advance แล้วโอ้รถไหลครับรถไหล เทียมปอนรถไหลนะฮะน้องบูมครับผม CWW โดยไม่มีปัญหาวันนี้น้องบูมเล่นดีมากครับ คือทีมปอนนี่ตามยากมากนะน้องบูมครับดูดิฮะ การเข้าโค้งแต่ละโค้งนี่คือโอ้โห ทีมปอนจะปาดได้นะเมื่อกี้นะฮะ ดูฮะ โอ้โหดูเดือดมากครับผม over drift CWW ไปนะฮะรู้สึกว่า ก็ยังตามน้องบูมไม่ทันอยู่ดีนะรู้สึกลายวิ่งมันคนละลายกันนะรู้สึกว่าลายน้องบูมเขาจะ เร็วกว่านะฮะ นี่ฮะ C WCW ไปนะฮะแล้วก็ drift เก็บแล้วก็เลี้ยง boost ไปนะฮะ โอไอ advance แล้วก็CW ตรงนี้ก็ advance แล้วก็ CWW ไปนะฮะ เทียมปอนก็ตามมานะยังหนียังตามได้เรื่อยๆครับแต่ว่า ยังแซงไม่ได้นะฮะ <laughs> ทางน้องบูมครับผมลงมาแล้วครับ โอ้โหสวยมากครับโค้งนี้ CW ไปนะฮะแล้วก็ขึ้น ที่จัมป์นะฮะ Advanced Drift CW ไปนะฮะโค้งโอ้โห CWW ไปนะฮะ ไม่พลาดเลยนะครับผมนะเล่นดีมากวันนี้ นะฮะ รู้สึกเทียมปอนเอาพลาดครับผม โอ้เข้าโค้งเร็วไปนะฮะเลยต้องกดรีไปนะ เอาบุกเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เข้าทันไหมฮะวันนี้ เข้าด้วยเวลา1นาที59วินะครับผมถือว่าช้านะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในแมตช์ที่4กันดีกว่าผมว่าจะเป็นไงนะ ในแมตช์ที่4นะครับผม3 2 1 super start ทั้งคู่นะโอ้น้องบูมครับผม slide drift อีกแล้วนะฮะ step นี้สุดยอดมากครับผมเปิดเกมมาก็นำทีมปอนอีกแล้วนะฮะทุกเกมเลยนะฮะนำตลอดเลยนะ รู้สึกว่าเมื่อกี้จะชนหรือเปล่านะฮะแล้วก็ Advanced CWW ไปนะส่วนทีมปอนนะผมก็ตามมาครับเป็นฝ่ายตามอย่างเดียวผมนะไม่เคยจะนำใครได้เลยฮะคนนี้นะฮะ ไปครับไปดูน้องบูมต่อดีกว่าครับผม Braking WCW ไปแล้วก็ drift นะแล้วก็ quick turn ตรงนี้ ใช่ครับ CW ไป CWW ไปนะฮะ ตรงนี้ครับผม Over Drift CWW ไปเลี้ยง boost ครับผม เอิบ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  โอ้โหไม่พลาดเลยฮะเลี้ยงไม่พลาดเลยนะฮะ เตรียมปอนน่าจะเลี้ยงพลาดนะความเร็วตก200นะฮะโอ้โหช้ามากครับ ไปครับผมถึงช่วงนี้ครับ drift สะบัดตูดโอ้โหไกลไปหน่อยนะฮะ over drift แก้ไปได้ครับ over drift ตรงนี้ได้ ถือว่าจะตาม คือ ก็ตามได้นะฮะแต่ว่ามันตามไม่ชิดมากนะฮะก็คือ ตามห่างๆเนี่ยฮะ เข้าชิดตัวน้องบูมไม่ได้เลยนะน้องบูม วิ่งดีมากครับเอาพลาดไอ้พลาดครับผมพูดผิดเลยฮะ พลาดเลยนะเมื่อกี้นะ ชมไม่ได้ครับ คนพวกนี้ชมไม่ได้นะฮะ ยิ่งชมยิ่งพลาดนะฮะ เอ้าพลาดอีกแล้วครับผมนานไงครับ ไม่น่าพูดเลยฮะ สไลด์ drift ไปครับ เก็บไอเป็นแท้งนะฮะ แล้วก็ อ้าว รู้สึกเหมือน จะแลกเดี๋ยวเมื่อกี้ผมค้างทุกคนเห็นไหม นะครับสไลด์ drift ครับ CWW ต่อนะฮะ เตรียมปอนครับผมนี่ถึงนี่เลยฮะ เลี้ยง boost ไม่ติดเหมือนเดิมเลยฮะ2รอบนะฮะสไลด์ drift ได้นะฮะ น้องภูมิเข้าเส้นไปแล้วนะฮะโอเคเตรียมปอนครับผมโอ้โหครับ นี่ฮะเข้าด้วยเวลา1นาที56วินาทีนะฮะโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมสุดท้ายดีกว่าครับผมว่าเทียมปอนจะตีตื้นขึ้นมาได้ไหมนะไป เอาละครับ เรามาอยู่ในกันในรอบสุดท้ายด่านสุดท้ายนะ ในด่าน O Street นะฮะ เป็นด่านที่ไม่ค่อยได้เจอนะ ด่าน1ดาวนะฮะ เปิดเกมมา super start ครับผม TM ปอนนำไปนะไม่นำครับผมนำแค่ช่วงนิดเดียวฮะนำแค่เวลา1วิครับผม น้องบูมครับตามอีกแล้วครับผมนำทุกเกมเลยนะฮะเหมือนเล่นคนเดียวเลยนะฮะรู้สึกว่า double boost ไปอ้าวความเร็วตกครับผม สไลด์ CW ไปได้นะอ้าวครับ drift เรียบร้อยครับชนครับผม เตรียมปอนครับว่าไงครับ เก็บเป็นแท้งรัวๆผม รู้สึกจะมีสิทธิ์นะฮะในการแซงนะฮะ over drift CWW ไปนะฮะเตรียมบูมก็ไอ้ให้ไอ้น้องบูมนะฮะ ผมพูด ชื่อรวมกันแล้วนะฮะ <laughs> ขออภัยครับผม CW ครับสไลด์ CW ไปนะฮะน้องบูมนี่สไลด์เก่งมากนะ ดูแล้วนะ ความเร็วตกหรือเปล่าครับผมเมื่อกี้เห็นเตรียมปอนอ่ะครับจุดพลาดจุดเดิมครับผมต้องรีรถนะ เตรียมปอนครับผมไปแล้วนะฮะได้โอกาสแล้วครับ ในการได้คะแนนคืนนะฮะWCW ไปนะแล้วเก็บ N Tank รัวๆครับผม แล้วก็ Overdrift CWW ไปนะฮะ แล้วก็ Snap CW ไม่ติดนะฮะครับน้องบูมครับตามมาแล้วครับผม ชนหรือเปล่าครับเมื่อกี้ดูว่าแฉลบนะฮะ ดูครับผมนะปอนครับผมตามมาครับเอ้ยตามเอ้าชน ครับ บูมว่าไงครับ เอาครับช่วงเวลาแล้วครับผม เอ้า โอ้โหครับผมเป็นโอกาสเลยนะฮะ นี่นะฮะ1นาที31กับ1นาที32นะฮะ พลาดแค่วิเดียวนะน้องบูมนะฮะผมนะ ก็ จบไปแล้วนะฮะสำหรับการแข่งขันนะฮะก็ ขอส่งไม้ต่อไปให้ทางผู้ดำเนินรายการหัวหน้าขับเราเลยนะฮะว่าจะประชาสัมพันธ์อะไรต่อนะก็หมดหน้าที่ผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอเคครับผม ก็ ในการแข่งขัน รอบนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการแข่งขันแมตช์ต่อไป